เลือกเอาไว้ที่จักริด หอมเปิดแล้วครับเปิดเข้ามาอลงกรณ์มงโอ้โห 1-0 เลยครับอลงกรณ์จรนาทองทำให้ขอนแก่นนำแล้วนะครับนาทีที่6เท่านั้นเอง
ประตูที่2ในฤดูกาลนี้นะครับของ อลงกรณ์จอนาทองนะครับรูปร่างไม่ใหญ่ครับแต่ว่า
อลงกรณ์หยอดมาลูกนี้มาโดนสกัดได้โดยเรโอซานโตสไม่ถึงจักริดนะครับ คราวนี้เป็นหนองบัวบ้างปั๊มกันแล้วสุดท้าย เป็นอลงกรณ์ครับโดนทำฟาวล์ เอาครับมาดูฟรีคิกครับหยอดลูกนี้เข้าไปแล้วได้มง บอลมันหลุดกรอบไปครับจองฮันโชมงสกัดได้จองฮันโชมาเข้าทางปอเตส ให้มาลูกนี้ 50-50 แล้วจิ้มขึ้นหน้าไปก็ไม่มีใคร จองฮันโชถึงก่อนครับ คือถ้าปล่อยให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยิ่งกดดันหลายเท่าตัวเอาแล้วครับจักริดฉกบอลมาได้จักริดลากมาจักริดลูกนี้ไหลต่อไปให้กับลีดอร์โคเฮน ครึ่งหลบมาเปิดมาอลงกรณ์อ้าว เป็น2-1ครับโอ้โหทำประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับขอนแก่นยูไนเต็ดจากคนเดิมเลยครับอลงกรณ์จรนาทอง
นาทีที่ 40 นะครับถือเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับมาได้ประตูขึ้นนำ 2-1
เล่นสั้นครับขอนแก่นอลงกรณ์หยอดเข้าไปจองฮันโชมงตั้งมาแล้วลูกนี้ขึ้นมงโอ้โหโดนเคลียร์ออกไปครับสถาพรลูกมงของลีดอร์โคเฮน แล้วจะเปิดเต็มมุมเข้าไป เปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงโอ้โหแล้วมีตัวเคลียร์ครับ ไม่ได้ประตูครับโอ้โหจังหวะมงเมื่อสักครู่นี้ของวรนาถ